สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับกับสาระดีๆด้านศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับประเด็นที่เราจะพูดกันนะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไม่อยากบุหรี่นะครับเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกที่จะมีถึงเร็วๆนี้นะครับวันนี้นะครับวิทยากรที่อยู่กับผมนะครับท่านแพทย์แผนไทยประยุกต์ณัสยาดาทองมีนะครับเป็นแพทย์แผนไทยชำนาญการจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอแหม่มครับก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ใกล้วันงดสูบบุหรี่โลกแล้วเราก็เลยอยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไม่อยากบุหรี่นะครับต้องเรียนถามอย่างนี้ครับว่า โทษและเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่มาจากการสูบบุหรี่ของประชาชนเนี่ยปัจจุบันเป็นไงบ้างครับ
อืม ค่อนข้างน่าจะเป็นห่วงเลยค่ะเราต้องเกริ่นก่อนว่าปัญหาการสูบบุหรี่
ครับ
การติดบุหรี่เนี่ยเป็นปัญหาสารเสพติดที่เป็นอันดับ หนึ่ง ของประเทศเนาะ
อืม
แล้วก็มีในเรื่องของอัตราคนที่สูบบุหรี่เนี่ย ติดบุหรี่เนี่ยอยู่ประมาณช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสิบ สี่สิบสี่ ปี
ครับวัยทำงานเลยนะ
แล้วเป็นวัยทำงานแต่ว่าด้วยปัจจุบันน่ะ
ครับ
พอในโลกออนไลน์
อืม
เด็กอายุที่ต่ำกว่าเนี้ย ยี่สิบห้า ปีอะเข้าถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
อา ใช่ เมื่อก่อนเราจะเป็นบุหรี่มวน
อืม
ใช่ไหมคะ
ที่แบบว่าเป็นซองแล้วก็ซื้อมาสูบกัน
ใช่ ใช่ แต่ทุกวันเนี้ยก็จะเน้นเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ผมถามนิดนึงบุหรี่ ที่สูบเป็นซองเป็นมวนเนี่ยที่แบบว่าเขารณรงค์กันเนี่ยนะเราก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ปัจจุบันเนี่ยที่หมอแหม่มพูดมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าตรงนี้นะครับมีผลต่อสุขภาพเหมือนกันไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ จริง ๆ อะมีมากกว่า ใช่แล้วก็โอกาสที่จะติดแบบ
มากกว่าเหรอครับ
แล้วก็เลิกได้ยากกว่าด้วย
อืม
ใช่ค่ะใช่
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ อ่า ผลกระทบต่อร่างกายอะค่ะหลักๆ
อืม
เลยอะค่ะ มันจะส่งผลต่อการที่จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ อาหลอดเลือดสมองเนี่ย
อืม
สอง เท่ากว่าคนปกติแล้วก็เรื่องของโรคถุงลมป่องพอง
ครับ อืม ครับ
มะเร็งต่าง ๆ เนี่ยประมาณ หกถึงสิบ เท่า
โอ้โหต้องบอกว่าแต่ละโรคนี่หนักหนาสาหัสเลย
ถูกต้องค่ะจริง
นะครับ
ๆ แล้วเขาส่งผลกระทบต่อร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าอืม
อ๋อนะครับสูบบุหรี่ต้องบอกว่าผลที่แบบว่าผู้ป่วยที่ผมทราบมานะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องหลอดโรคสมองอย่างเงี้ยหรือว่าที่เรา
ถูกต้องค่ะ
คุ้นๆกันเนี่ยสโตรกอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกต้อง
อันนี้ก็ผลมาจากบุหรี่
ถูกต้องค่ะใช่
ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะ จะ อ่า ส่งผลต่อการไหลเวียนเลือดค่ะ แล้วก็ทำให้ออกซิเจนในเลือดเนี่ยมีปัญหา
อืม
อ่าเกิดการติด
ครับ
การแตกของตัวลิ่มเลือดได้ง่ายใช่
อืม
แล้วก็คนที่สูบบุหรี่เนี่ยมีภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นเรื่องของเบาหวาน
อืม
ความดัน โรคยอดฮิตอะค่ะที่จะส่งผลต่อไปในเรื่องของโรคของอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม ครับ คนที่เป็นอยู่แล้วและสูบบุหรี่ก็ยิ่งไปเสริมเข้าไปใหญ่เลย
ถูกต้องใช่
อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีมาก
ควรงดเลิกอย่างเร่งด่วนตรงนี้
ๆถูกต้อง ควรจะหยุดตอนนี้ใช่ค่ะ
นะครับ อืม เอาละครับเราพูดถึงผลกระทบต่อสุขภาพมาณขณะนี้นะครับคงทราบกันแล้วแหละว่าบุหรี่มีผลต่อสุขภาพอย่างไรบ้างตามที่คุณหมอแหม่มได้ได้บอกมาเอาละครับตอนนี้เราเข้ามาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์แผนไทยนะครับหรือสมุนไพรนะครับที่ออกมาเสริมสำหรับคนที่อยากจะหยุดบุหรี่หรือว่าอยากจะเลิกบุหรี่นะครับแต่เขายังอาจจะติดขัดอยู่ที่แบบว่าหาทางออกตรงนี้ยังไม่ได้แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วแหละตรงนี้ทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของคุณหมอเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้อย่างไรกับคนกลุ่มนี้ครับ
โอเค ค่ะ ในส่วนตรงเนี้ยค่ะ โดยปกติอะก่อนหน้าเนี้ยเรารู้เลยว่าแพทย์แผนไทยจะมีภูมิปัญญาเรื่องของสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการลดหรือความ
ครับ
ลดความอยากบุหรี่นั่นแหละเนาะก็จะมีในกลุ่มของตัวยาอมกานพลูยาอมมะแว้งนะคะแล้วก็ที่ได้ผลมาก
อืม อืม ครับ
ๆ แล้วก็ใช้กันอย่างแบบแพร่หลายอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติเลย ก็จะมีในส่วนของตัวหญ้าดอกขาว
ครับ
ซึ่งเป็นในรูปแบบของชาชงและพัฒนามาในรูปแบบของยาอม
อืม ครับโอ้ตอนนี้พัฒนามาขนาดเป็นยาอมแล้วเหรอครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพื่อให้สะดวกแก่การพกพา สะดวกแก่การใช้งาน
แต่ก่อนนี้เราเห็นแค่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราดำเนินการมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าเอาไปชงแล้วก็ทาน
ใช่
ทานกับน้ำร้อนใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นแบบชาชง
อืมตอนนี้เป็นนวัตต่อยอดนวัตกรรมเป็นเป็นยาอมละเอาละครับที่เรารู้มาสมุนไพรนะครับทั้งยาอมกานพลูทั้งยาอมมะแว้ง
อา ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ที่เราดำเนินการมาตรงนี้ผมอยากถามนิดนึงกระบวนการนะครับที่ทาง ทางหน่วยงานของคุณหมอเนี่ยได้ดำเนินการรักษาคนไข้ว่าสมมุติเราจะมาอดบุหรี่ด้วยศาสตร์แผนไทยตรงเนี้ยเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะครับสำหรับประชาชนที่สนใจตรงนี้ครับ
ค่ะ อา ได้ค่ะ ในส่วนตรงเนี้ยค่ะ ทางศูนย์การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกสาขาศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาค่ะ ได้มีการดำเนินการในเรื่องของคลินิกเลิกบุหรี่แบบบูรณาการ โดยการบูรณาการระหว่างแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนจีน ที่จะรักษาให้การให้คำปรึกษากับคนไข้
อืม
ค่ะ โดยในส่วนของแพทย์แผนไทยอะค่ะ จะต้องผ่านกระบวนการหลักสูตรการอบรมการคัดกรองผู้ใช้ยาเสพติดและสารเสพติดในการบำบัดและรักษาส่งต่อ
ครับผม
อ่าและหลักสูตรในการให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้ติดสารเสพติด
อืม อืม
ค่ะและสุดท้ายคือหลักสูตรการบำบัดฟื้นฟูรูปแบบการสร้างแรงจูงใจ แล้วก็การบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดทั้งเรื่องของแผนไทยและก็แพทย์ทางเลือก
อืม
แล้วก็มีแพทย์แผนจีนที่จะเข้ามาปลั๊กอินบูรณาการให้การรักษาร่วมกัน
อืม ครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ดีๆคุณจะเดินเข้ามาแล้วบอกว่าขอยาอมกานพลูขอยาอมมะแว้งไม่ได้
ค่ะ อา ไม่ได้ ถูกต้อง
อันนี้คุณจะจะเข้ามาในกระบวนการเราต้องผ่านกระบวนการตามนี้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ก็พบคุณหมอ
นะครับ
พบคุณหมอเสร็จ คุณหมอจะมีการประเมินค่ะ ประเมินว่าคุณอยู่ใน
อ๋อ
State of Change หรือมีภาวะปัจจัยในการที่จะเลิกบุหรี่อยู่ในระดับไหนเพื่อที่จะหาเรื่องของการสร้างแรงจูงใจและ
อืม ครับ อืม
รูปแบบของการบำบัดเนี่ยเข้ามาดูแลคนไข้อา
อ่าและถ้าคนไข้ที่มานะครับพอดีมีโรคประจำตัวด้วยหรือว่ามีผลกระทบต่อการสูบบุหรี่ที่ผ่านมาแล้วอันนี้เราเรารับเข้ามา
ค่ะ ค่ะ เรารับค่ะ ด้วยกระบวนการ Process อะ ก่อนจะประเมินน่ะ เราก็ต้องตรวจร่างกายซักประวัติทั่วไปก่อน อาหาว่าตอนเนี้ยเขามี
อืม
อ่า มีภาวะความผิดปกติของร่างกายอะไรบ้าง อาแล้วก็ให้กระบวนการในเรื่องของการรักษา
อืม
ทั้งในเรื่องของการที่อยากจะเลิกบุหรี่ และผลข้างเคียงจากภาวะของบุหรี่ที่จะเกิดขึ้น อา
อ๋อ อันนี้ต้องบอกว่า ผลข้างเคียงถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรเราก็มีสมุนไพรอะไรถูกไหมครับหรือว่ามีการรักษาตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนจีนอะไรที่เหมาะกับ
ถูกต้องค่ะ กับคนนั้น
กับ
ๆ
อาการที่เขาเป็นอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง
ก็อันนี้เสริมได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
เท่าที่ฟังมาตอนนี้ต้องถือว่าเป็นกระบวนการที่ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับและเป็นทางเลือกในการรักษาสำหรับคนที่อยากจะเลิกบุหรี่ด้วยเอาละพอผ่านกระบวนการตรงนี้คุณหมอวิเคราะห์วินิจฉัยอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
การส่งต่อตรงนี้เราจะทำยังไงกับเขาตรงนี้บ้างครับ
อา โอเคค่ะ เราพอ พอเราได้ซักประวัติและตรวจร่างกาย พอเข้าไปสู่กระบวนของการวางแผนการรักษาแล้วก็การ
ครับ
เรื่องของการให้คำปรึกษา ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็จะดูก่อนค่ะว่าคนไข้ ณ ตอนเนี้ย อ่า มีความต้องการอยากจะเลิกในระดับไหนอา พอคราวเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะทำการให้ยาไป ให้ยาแล้วก็ถ้ามีอาการ
ครับ
พ ข้างเคียงอื่น ๆ อะ เราก็จะส่งต่อให้ผู้ช่วยแพทย์แผนไทยต่อเพื่ออะไร
อืม
เพื่อที่จะทำในเรื่องของการนวดประคบอบ
ครับ
อา แล้วก็ส่งต่อให้คุณหมอแผนจีนเพื่อฝังเข็มปรับสมดุลลมปราณต่อไป
อืมโอ้โฮอันนี้เป็นขั้นต่อนเลยผมถามนิดหนึ่งเป็นความรู้ต้องบอกว่าที่ส่งต่อให้หมอแผนไทยไปหัตถการ
ใช ค่ะผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
นะครับอ่าผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่ไปต้องไปหัตถการไปไปนวดไปอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำไมถึงต้องไปไปนวดหรือว่าไปไปรักษาด้วยกระบวนการตรงนี้ครับ
อา โอเคค่ะ เพราะว่าคนที่เข้าสู่กระบวนการเลิกบุหรี่ค่ะ เรื่องของกระบวนการถอนเนาะ ถอนสารพิษในร่างกายเนี่ย
อืม
มันจะเกิดภาวะข้างเคียง คือ หนึ่ง เลยจะหนักเนื้อหนักตัวอา
อ๋อ
จะปวดเมื่อยตามร่างกาย จะไม่สบายตัว เราบอกง่าย
อืมอืม
ๆการนวดประคบเนี่ยก็จะช่วยให้เขาเนี่ยสบายตัวมากขึ้น
อ๋อ
ลดภาวะความเครียดความกดดันของการเลิกบุหรี่พาไปสู่กระบวนการให้เขารู้สึกสบายตัว
อืม
และรู้สึกว่าการเลิกไม่ได้ปัญหาและไม่ได้เป็นอุปสรรคของ
ครับ
สำหรับเขาอืม
อืม อืม เขาเขามีผลอยู่แล้วแหละเนาะที่แบบวันเลิกมันก็ต้องบอกว่าต้องบอกยังไงคุณคุณเลิกบุหรี่มันก็ต้องทั้งจิตใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทั้งร่างกายมันต้องไปด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับมันมีผลกระทบตอนนี้ก็คือทางออกตรงนี้แหละที่เราช่วยตรงนี้เขาได้
ใช่ค่ะ ก็คือหลัก
ครับ
ๆ แล้วเราใช้ยา ใช้ยาแล้วก็เราก็สร้างแรงจูงใจ สร้างปรับที่เรื่องของใจ
อืม
หาสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เขา ส เลิก เลิกให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเกิดจากสาเหตุอะไรที่เขาสูบ
อืม
เราก็หา หาแรงกระตุ้นเขาเพื่อให้เขาเกิดการอยากที่จะเลิกแบบถาวร
อันนี้คุณหมอก็ต้องมีการติดตามประเมินผลตรงนี้อยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ มีการ follow up ทุก ๆ สัปดาห์ใช่ค่ะ
อืมใช้เวลานานไหมครับตรงนี้
ใน จะ process ทั้งหมดประมาณ ครึ่ง ชั่วโมงค่ะ ไม่เกิน ครึ่ง ชั่วโมงในการกระบวนการรักษาคนไข้ในแต่ละครั้ง
อืม ครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อยๆค่อยเป็นค่อยๆไป
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะแล้วเมื่อกี้พูดถึงแผนไทยไปแล้วเนาะแล้วเรามีเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนจีนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามว่าศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่เราเอามาใช้ในการบำบัดผู้ป่วยตรงเนี้ย
ค่ะ
เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เน้นเรื่องของ เรื่องของลมปราณเลย ปรับสมดุลของเขา เรื่องของการไหลเวียนเลือดลมของเขา
อืม
เพื่อให้ คือจริง ๆ อะ มันก็สอดคล้องกับเรื่องของแผนไทยที่จะปรับสมดุลเลือดลมเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าของคุณหมอแผนจีนน่ะ เขาจะลงลึกไปถึงเรื่องของตับ เรื่องของไตที่มันพร่องไปจากการสูบบุหรี่แบบระยะยาว
อืม
อย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมอย่างที่บอกบูรณาการนี่คือบูรณาการจริงๆเลยคือทั้งแผนไทยและแผนจีน
ใช่
แสดงว่าคลินิกของคุณหมอตรงนี้ มีทั้งหมอแผนไทยหมอแผนจีน
ถูกต้องค่ะ
ควบคู่รักษาตรงนี้กันไป
ใช่ ก็คือนั่งอยู่เนี่ย คุณหมอแผนไทย คุณหมอแผนจีนก็นั่ง คนไข้ก็มาก็ซักประวัติช่วยกันวางแผนการรักษาร่วมกัน
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้ต้องดีใจสำหรับคนที่อยากเลิกบุหรี่นะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่ดีเลย
ค่ะ
ในการที่จะงดบุหรี่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คุณหมอครับอย่างแผนจีนเนี่ยผมเข้าเรื่องนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องแผนจีนตรงเนี้ยการรักษาถ้าเราดูแล้วว่ามีตับมีไตอะไรพร่องตรงนี้นะครับ
ค่ะ
การรักษาทางศาสตร์การแพทย์แผนจีนตรงเนี้ยเขาใช้วิธีอะไรบ้างครับตรงนี้
หลัก ๆ คุณหมอเขาก็จะมีเรื่องของการจับชีพจรแบบแผนจีนก่อนเนาะ ที่เขาเรียกว่าแมะ
อืม
ใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
ครับอ๋อที่มาแตะที่บริเวณข้อมือใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
และตรวจชีพจรอ่าครับ
ใช่ค่ะเขาก็ดูเรื่องของ เรื่องของตับพร่อง ไตพร่อง อะไรอย่างในแนวศาสตร์ของแพทย์แผนจีนน่ะค่ะแล้วเสร็จนี้เขาก็จะวางแผนเรื่องของการฝังเข็ม
อืม ครับ อืม
ตามปรับสมดุลเรื่องของปัญหาของคนไข้ อาแล้วบางเคสอาจจะมีเรื่องของการครอบแก้ว
ครับ
เดินแก้ว เพื่อให้รู้สึกสบายตัว
อ๋อ
เพื่อให้เลือดลมในร่างกายไหลเวียนได้ดีขึ้นคนไข้หลับได้ดีขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีไหมครับเคสไหนที่ต้องรักษาร่วมกันเลยทั้งแผนไทยแผนจีนด้วย
จริง ๆ ทุกเคสเลยค่ะ
อ๋อทุกเคสเลยใช้แผนไทยแผนจีนเลยตรงนี้นะครับก็ถือว่าครบถ้วนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
นะครับ และต้องถามนิดนึงว่าที่ ที่ผ่านมาเราเรารักษาผู้ป่วยเกี่ยวกับการบำบัดบุหรี่นี่มานานหรือยังครับตรงนี้
อ่า จริง ๆ แล้วในเรื่องของคลิ เราอะมีการจ่ายยาเรื่องของการสูบบุหรี่อะมานานแล้วค่ะตั้งแต่เรื่องของการมีศูนย์แล้ว
ครับ
แต่เริ่มที่จะมาทำคลินิกพิเศษแบบบูรณาการจริง ๆ อะก็คือ
ครับ
หนึ่ง ปีค่ะ
อ๋อหนึ่งปีแต่มีการเตรียมการก่อนหน้านี้มาแล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มีการเตรียมการ
นะครับ
มีการจ่ายยา แต่แบบเรื่องของ Process มันไม่ชัดเจนเหมือนปัจจุบัน
อืม
อาใช่
อ๋อ อ่าต้องบอกว่าต้องมีการศึกษาแหละภายในทีมเนาะว่า
ถูกต้องใช่ค่ะ
เขามีอย่างนี้เราจ่ายยาไปแล้วผลที่ออกมามันยังไม่ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นที่มาของการรักษาร่วมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปรับปรับซี
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
พี จี ให้มันเป็นการที่ให้เอื้อประโยชน์กับคนไข้ได้มากที่สุดใช่
โอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยตรงนี้นะครับคุณหมอครับถามนิดนึงทราบมาว่าทางศูนย์ของคุณหมอเนี่ยได้ดำเนินการตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำวิจัยด้วยเกี่ยวกับตรงนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของ อ่า การวิจัยค่ะ จุดประสงค์ของการทำวิจัยครั้งเนี้ย เพื่อที่จะ อ่า ดูประสิทธิผลของการใช้ชาชงหญ้าดอกขาวควบคู่กับการ
อืม
อ่า อ่า เรียกไง เลือก เขาเรียกว่าการให้คำปรึกษา อา ให้คำปรึกษาเรื่องของการสร้างแรงจูงใจว่า
อืม
การที่เราใช้จ่ายยาให้คนไข้แล้วกลับบ้านไป
อืม
กับอีกเคสหนึ่งคือจ่ายยาด้วยนะ แล้วก็สร้างแรงจูงใจให้เขาด้วย
อืม
แบบไหนจะทำให้คนไข้น่ะสูบ เลิกสูบบุหรี่ได้ดีกว่ากัน แล้วก็เลิกได้แบบยั่งยืนอืม
อืมโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าต้องต้องตอบโจทย์ตรงนี้เลยและก็มาดูกันว่าเออยังไงที่แบบว่าตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากกว่า
ใช่ ใช่
ผลตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการขอ อี ซีค่ะใช่
อ๋อครับวิจัยในคน
เพราะ ใช่ค่ะ วิจัยในคน
นะครับเผื่อว่าอนาคตเรามีเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การแพทย์แผนไทยหรือว่ามีตัวยาอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์ตรงนี้จะเอามาเสริมเกี่ยวกับเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยตรงนี้เพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ในส่วนของกระบวนการแพทย์แผนไทย เราก็แค่ให้ยาแล้วกลับบ้านไปแต่เรา
อืม
plug in เข้ามาอีก ก็คือเรื่องของให้หมอเนี่ยเป็น Counseling เป็นเหมือนเป็นแบบนักจิตบำบัด หรือให้คำปรึกษาที่จะสามารถสร้างแรงจูงใจให้เขาที่สามารถได้เลิกได้แบบง่ายขึ้นน่ะค่ะ
อืมโอ้โหต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนนะครับเพื่อดูแลผู้ป่วยที่ว่าอยากจะเลิกบุหรี่ตรงนี้จริงๆที่ผ่านมามีมีคนไข้เข้ามาใช้บริการเยอะไหมครับ
ใช่ ค่ะ เยอะพอสมควรค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูได้เนี่ย ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีอะ จะมีจุดในการที่จะเลิกบุหรี่ แบบจุดที่สูบบุหรี่
อืม
ใช่ไหมคะ เข้าคราวเนี้ยก็พอเราประกาศ ร เราประชาสัมพันธ์ไปอะ ก็มีคนที่ให้ความสนใจเข้ามารับบริการใช่พอสม
อืมสถานที่คุณหมอนี่ก็คือว่าอยู่ที่อาคารบี
ใช่ค่ะ
ศูนย์แจ้งวัฒนะเลยศูนย์ราชการอาคารบีนะครับตรงนั้น
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ใช่
ชั้นใต้ดินใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ชั้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะใช่ค่ะถ้าเข้าสะดวกก็จะเข้าประตู
อ๋อชั้นหนึ่งเลยนะครับ
สอง ค่ะก็ก็จะง่ายใช่
อืม อ่านะครับใครที่สนใจก็ไปติดต่อคุณหมอแหม่มได้นะครับตรงนี้นะครับอ่ะในช่วงท้ายครับคุณหมอครับอยากจะฝากอะไรนะครับกับผู้ป่วยนะครับที่เขากำลังจะปรับความรู้สึกของเขาอยู่ตรงนี้นะครับว่าเขาอยากจะเลิกบุหรี่แล้วแต่เขาเหมือนกับแบบต้องการแรงจูงใจหรือว่าคนที่ฟังดูเทปณวันนี้เลยนะครับต้องบอกรายการของเราเนี่ยรายการสดขออภัยนะครับว่าเราดำเนินการตรงนี้ว่า
ได้ค่ะ ค่ะ
เราดูรายการเราและอยากจะไปที่ศูนย์ราชการตรงนี้เลย
ค่ะ
สามารถที่จะไปที่ที่ไหน
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรเรียนเชิญได้เลยครับ
โอเค ค่ะก็สามารถที่จะไปที่อาคาร บี นะคะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร บี ชั้นหนึ่งค่ะศูนย์การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกสาขาศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า ค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเวลาราชการค่ะ
เอาละครับและสำหรับใครที่อยากจะเลิกบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ดูคุณหมอวันนี้ อ่าช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยครับตรงนี้ครับ
โอเคค่ะ คือบุหรี่อะค่ะมันไม่ได้มีผลกระทบต่อเราแค่คนเดียวนะคะแต่บุหรี่อะยังมีผลกระทบก็คือควันบุหรี่มือสองซึ่งผลกระทบตรงเนี้ยมันจะเกิดกับครอบครัวกับลูกที่คุณรักอะเราอยากให้คุณน่ะหยุดวันนี้นะคะโดยที่มีแพทย์แผนไทยเนี่ยคอยดูแลคุณค่ะ
ครับเอาละครับเอาใจช่วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลิกบุหรี่อย่างถาวรนะครับหนึ่งต้องปรับสภาพร่างกายจิตใจให้พร้อมก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรามาหาทางในการบำบัดหาทางออกศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกที่คุณสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับและก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับขอให้เลิกบุหรี่ได้อย่างถาวรนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ